ก็อยากเริ่มต้นนะครับอยากให้พี่ เล่าที่มาที่ไปของโครงการเหมารถทัวร์พาผู้ป่วยโควิดกลับบ้านหน่อยครับว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรอะครับทำไมถึงเราอยากมาทำตรงนี้
จริงๆแล้วนะบนพื้นฐานด้วยจิตวิญญาณของตัวพี่ก่อนอันดับแรก
ครับ
และคิดว่าตัวเองนะฮะ มีชื่อเสียงโด่งดังทางโลกโซเชียลได้ก็พี่ น้องประชาชนผมมองว่าโซเชียลของผมน่าจะเอาอะไรน่าจะเอามาทำประโยชน์มาช่วยเหลือพี่น้องในยามวิกฤตได้ผมก็เลยอาสาออกมาและก็มาดำเนินการในรูปแบบส่วนตัวของตัวเอง
อืม อืม
นะครับ คือด้วยแนวความคิดที่ว่าการลดการแออัดของคนในเมือง
ครับ
รีบนำผู้ป่วย กลับสู่บ้านเกิดรีบมารักษาในกระบวนการของสาธารณสุขจังหวัดครับดีกว่าที่เขารออยู่โดยที่ไม่มีวี่แววว่าจะได้รับการรักษา มียามีหมอดูแลเลยเขากลับมาบ้านเขายังมีกำลังใจที่ดีขึ้นมีครอบครัวที่ห่วงใยนะฮะมีแพทย์มีบุคลากรทางการแพทย์ให้การรักษาครับ
อืม อืมโอเคครับอัปเดตตอนนี้อะครับเราช่วยผู้ป่วยโควิดกลับมาได้แล้วกี่รายอะครับแล้วว่าแล้วก็ตอนแต่ละคนตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างที่ได้กลับบ้านนะครับแล้วพอกลับมาถึงอุบลแล้วเนี่ยมีวิธีการดูแลแยกผู้ป่วยอย่างไรอะครับ
โอ้ตอนนี้ผู้ป่วยที่กลับมานี่น่าจะเป็น ก็คือตอนนี้นำผู้ป่วยกลับมาเข้าสู่กระบวนการของสาธารณสุขจังหวัดนะครับก็มีแพทย์มีหมอเบื้องต้นทุกคนที่กลับมาจะลงมาที่จุดกักตัวจุดคัดกรองจุดแรกคือที่อำเภอเขื่องใน
อืม ครับ
ทุกคนจะต้องไปเอ็กซเรย์ปอด
อืม
ลงจากรถทัวร์ผมทุกคนเนี่ยจะต้องเอ็กซเรย์ปอด
ครับ
เพื่อดูว่าระดับการติดเชื้อว่าเชื้อลงปอดแบบไหนอย่างไรหรือไม่
อืม
จะได้มีระดับของการรักษาหากรุนแรงก็จะทางเจ้าหน้าที่หมอเขาจะมีสถานที่ไว้คอยดูแลรักษา
อืม
หากยังไม่รุนแรงเขาจะให้ไปสถานที่กักตัวตามอำเภอต่างๆตำบลต่างๆหมู่บ้านต่างๆครับ
อืมแต่ละคนที่ได้กลับมาเนี่ยเขารู้สึกยังไงบ้างอะครับจากการที่ได้พามาแล้วส่วนหนึ่งครับ
โอ้โห ชีวิตเขาเนี่ยเขาเหมือนเขาได้เกิดใหม่ครับเขาดีใจกันหมดนะฮะดีใจสุดๆนะครับ
อืม อืม
แค่เขาได้ยินข่าวว่าแค่เขาได้ยินว่าเขาได้ขึ้นรถนะฮะมีรถได้กลับบ้านเขาก็ร้องไห้แล้วครับ
อืม ครับผม ทั้งหมดอะครับ รถ รถรถรับส่งใช้ทั้งหมดกี่คันนะครับแล้วรับส่งมาแล้วกี่วันใช้จ่ายค่าใช้จ่ายตรงนี้เป็นยังไงบ้างอะครับพี่จอนนี่
คือรถรับส่งวันละ3 คัน5 คันเป็นอย่างต่ำนะฮะ3 คันเป็นอย่างต่ำ3 ถึง 5เป็นอย่างต่ำนะฮะ
อืม
รับคนมาก็น่าจะประมาณวันละ200 คน
ครับ
นะครับ7 วันแล้วครับ7 2,000 กว่าคนใช่ไหม
อืม
นั่นแหละส่วนเงินในการใช้คืองบประมาณส่วนตัวและเพื่อนเพื่อพรรคพวกผมนะครับ
ครับ อืม
เพื่อนฝูงผมก็ มานำมาช่วยนะฮะซึ่งผมไม่เปิดรับบริจาคไม่เรี่ยไรครับไม่ขอใครและไม่เคยเอ่ยขอใครแม้แต่บาทเดียว
อืม อืม
นอกเสียจากเพื่อนฝูงบอกว่าจอนนี่ขอช่วยพี่ขอช่วยพันพี่ขอช่วยหมื่นนะฮะ
อืม
ในลักษณะนี้หน้าเพจหน้าเฟซผมไม่โพสต์เปิดรับบริจาคแม้แต่บาทเดียว
อืม
จะไม่มีเลขบัญชีผมโผล่ออกไปในโลกโซเชียลนะครับนอกเสียจากพี่น้องผมมูพวกเพื่อนฝูงจอนนี่ซอยแน่ไอสีซอยประมาณนี้ครับ
อืมครับผมในส่วนตอนนี้อะครับพี่จอนนี่รู้สึกยังไงบ้างที่ได้ช่วยเหลือพี่น้องชาวอุบลนะครับให้ได้กลับบ้านมาครับผมมีเหตุการณ์ที่รู้สึกประทับใจหน่อยไหมครับเล่าให้ฟังหน่อย
รู้สึกภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ครับ ครับรู้สึกภูมิใจที่ว่าได้เกิดเป็นมนุษย์อย่างน้อยๆเรามีศักยภาพเรามีชื่อเสียงเรามีโซเชียลในมือที่มีผู้ติดตามเป็นจำนวนมาก
อืม
หากเราไม่เอาความโด่งดังที่เรามีมาช่วยเหลือชาวบ้านผมไม่เหมาะสมที่จะเกิดมาเป็นคนครับ
ครับ อืมครับผมล่าสุดนะครับก็เห็นมีอีกโครงการที่พี่จอนนี่ประกาศ ถึงแท็กซี่อะครับหรือรถกู้ภัยที่จะมาส่งพี่น้องชาวอุบลนะครับว่าถ้ามีค่าใช้จ่ายเนี่ยให้มาเก็บค่าใช้จ่ายที่พี่จอนนี่เนี่ยครับตรงนี้เนี่ยรายละเอียดมันเป็นยังไงครับช่วยไปแล้วกี่เคสครับ
ครับ รายละเอียดมันก็ไม่ใช่อะไรมากครับหลักการมันก็ง่ายๆแค่เพียงแต่ว่าพี่น้องผมบางคนเขาไม่มีตังค์ติดตัว
อืม ครับ
ไม่มีเงินค่ารถนะครับมันก็เป็นนโยบายของผมอยู่แล้วที่ให้รถไปรับแต่บางคนเขาอาจจะไม่เข้าใจสื่อสารกันอาจจะไม่เข้าใจ
อืม
ก็เลยลงโซเชียลไว้ว่าไม่ต้องเก็บตังค์กับทางผู้ป่วยนะเดี๋ยวผมจะเป็นคนโอนให้เองนะฮะบางคน คือผู้ป่วย บางรายอาจจะไม่ได้ติดต่อติดตามผมนะฮะอาจจะเป็นญาติเป็นคนติดต่อให้มาขึ้นรถนะครับ
ครับ
แต่มีเงินติดตัวอาจจะเพียงจำนวน800 บาทนะฮะก็คงเขาอาจจะลงรถก็จ่ายเขาเองเลยไปอย่างนี้ประมาณนั้นนะฮะ
อืม อืม
เข้าใจทุกฝ่ายอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าอยากจะนำ เสนอไปให้ชัดเจนให้คนที่ติดตามจะได้รับรู้ นะครับเผื่อรถพี่น้องผมจิตอาสาที่ไปรับก็คือไม่ต้องไปเก็บตังค์กับพี่น้องเขาเพียงแต่ว่าผมจะเป็นคนรับผิดชอบเองนะครับ
อืม ครับแล้วในส่วนตรงนี้อะครับมีในส่วนของพี่น้องแท็กซี่หรือว่าคนที่ขับรถมาส่งเนี่ยพอติดต่อเพื่อมาขอค่าใช้จ่ายตรงนี้บ้างหรือยังครับพี่จอนนี่
ก็มีครับก็ถึงว่าได้โพสต์นี่ครับก็มีนะฮะก็อย่างเมื่อวาน3รายเป็น3เคสนะครับที่
อืม
ได้โอนไปนะครับถึงเลยต้องโพสต์แบบในลักษณะนั้นคือง่ายๆทุกเคสตอนนี้ผมโอนค่าใช้จ่ายเข้าใจดีครับหรือเข้าใจอยู่แล้วว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงวิกฤตทุกคนต้องมีค่าใช้จ่ายมีค่าน้ำมันอะไรอยู่แล้ว
อืม
ผมก็พอมีกำลังที่จะ support ตรงนี้อยู่นะฮะผมก็ต้องเลยดูแลนะครับดูแลทั้งผู้ป่วยดูแลทั้ง รถที่จิต อาสาบางท่านบอกว่าพี่จอนนี่ผมไม่เอาหรอกนะงั้นพี่ขอโอนค่าน้ำมันให้500นะน้องน้ำใจพี่นี่ครับเรามีให้กันอยู่แล้วคือเราเข้าใจทุกฝ่ายอยู่แล้วนะครับ
อืม ครับ อืมโอเคครับนอกเหนือจาก2โครงการนี้ครับพี่จอนนี่มีโครงการที่จะช่วยเหลือชาวบ้านเพิ่มเติมอีกไหมครับเห็นมีการให้พนักงานมาช่วยรับ ประสานงานในการรับช่วยเหลือผู้ป่วยด้วยตรงนี้ครับในภายภาคหน้า
อ๋อนี่ครับนั่งเต็มอยู่นี่ฮะตอนนี้รับสายกันชุลมุนเลยฮะนี่เต็มไปหมดเลยฮะนี่ฮะทีมงานผมนะฮะทั้งวันทั้งคืนครับโทรศัพท์ผมจะปิดไม่ได้เลยครับ
ครับ
ช่องทาง ที่เขาน้องเข้าใจไหมคนที่เขาอยากหนีตายกลับบ้านอ่ะทำยังไงได้กูจะติดต่อพี่จอนนี่ได้อ่ะทุกสายมันเป็นเรื่องของชีวิตพี่เลยต้องให้ความสำคัญและรายละเอียดของการช่วยเหลือเป็นอย่างสูงเลยฮะน้อง
อืม ครับ อืม
เป็นห่วงเป็นใยพี่น้องเป็นห่วงทุกอย่างขอนำเรียนน้องนะครับคือวิกฤตมากอุบลบ้านพี่เป็นเมืองใหญ่นะประชากรเยอะ
ครับ ครับ
คนอุบลไปทำมาหากินที่กรุงเทพปริมณฑลเยอะและตอนนี้เชื้อมันแพร่กระจายในกรุงเทพเขาเลยต้องการที่จะกลับมารักษาที่อุบลบ้านเกิดอย่างน้อยๆเขาได้กลับมาบ้านเกิดเขามาเจอครอบครัวเขา เขาได้กำลังใจจากครอบครัวเขามันเลยเป็นการที่จะต้องหาทางกลับบ้านอย่างเยอะน้อง
อืมโอเคครับตอนนี้ก็รับสาย24ชั่วโมงเลยใช่ไหมครับพี่จอนนี่
ครับได้ยิน ไม่ครับพี่จะปิดรับสายตอนเที่ยงคืนครับให้ทีมงานพักผ่อนครับเราจะเริ่มเปิดรับสาย 9 โมงเช้าครับ
โอเคครับสุดท้ายแล้วครับอยากให้พี่จอนนี่ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยที่กำลังเผชิญกับวิกฤตโควิดครั้งนี้หน่อยครับ
ครับผมขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกๆคนนะครับใครพอมีกำลังพอมีศักยภาพออกมาช่วยในรูปแบบไหนมิติไหนได้ออกมาช่วยกันนะครับบ้านเมืองเราตอนนี้คือเรากำลังสู้กับเชื้อร้ายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอันไหนที่เราพอจะช่วยเหลือกันได้เรามาช่วยกันขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆฝ่ายทุกๆท่านสื่อช่องทางต่างๆอันไหนที่จะแชร์หาช่องทางจนพี่น้องเราได้เจอช่องทางดีๆได้กลับบ้านได้มีที่รักษาตัว เพื่อให้ผู้ป่วยได้พ้นจากการ ติดเชื้อได้หายดีได้ปลอดภัยผมก็ถือว่าผมดีใจแล้วครับก็ขอเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับจากใจผมทีมงานจอนนี่มือปราบนะครับ
ครับขอบคุณครับก็เป็น
สำหรับผู้ป่วยท่านใดอุบลนะครับที่จะรีบกลับมารักษาติดต่อทางเพจผมได้เลยครับเพจตะลึงกรุงจอนนี่มือปราบครับด้วยความยินดีครับ
ครับ